สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวจะมาแชร์สำหรับน้ำปั่นที่ดาวทำไว้กินเองทุกวันเพื่อสุขภาพเลยนะคะ อย่างแรกเลยที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือมะขามป้อมนะคะ ในมะขามป้อมมีวิตามินซีเยอะมากๆค่ะ และผลไม้ตามฤดูกาลช่วงนี้มะม่วงที่บ้านเราเยอะนะคะ เราใช้เป็นมะม่วงดิบค่ะ ไม่ใช่มะม่วงสุกนะ แล้วก็แก้วมังกรค่ะ
แก้ว
ตัวนี้ก็ช่วยระบบขับถ่ายดีมากๆเลยนะคะ ที่เห็นสีส้มๆนี่ก็คือแครอทนะคะ ตัวนี้ก็มีเบต้าแคโรทีนค่ะ ช่วยต้านอนุมูลอิสระดีมากๆเลยนะคะ เราก็ใช้ผลไม้ตามที่เรามี บางวันก็จะมีมากกว่านี้นะคะ
ค่ะ
บางวันก็น้อยกว่านี้แล้วแต่ค่ะ แล้วก็ที่เห็นเขียวๆอยู่นี่นะคะ ก็ไปเก็บมาจากที่เราปลูกไว้เองเลยค่ะ ก็มีนะคะจินจูชายค่ะ แล้วก็ใช้ประมาณสัก สี่ห้า ใบนะคะ แล้วก็แคลนะคะ ผักคะน้าแคลค่ะ แคลนี้ก็คือเก็บกินได้ตลอดเลยนะคะ เพราะว่าเราใช้ปั่นแค่ครั้งละ สองถึงสาม ใบก็พอแล้วค่ะ เพราะว่าใบใหญ่มากๆเลยนะคะ เวลาปั่นเนี่ยเราก็จะใช้ผสมรวมกันแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็นำไปปั่นนะ เวลาปั่นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมากรองแยกกากเอาออกหน่อยนึงนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นสีประมาณนี้ อันนี้ก็คือกินไปบ้างแล้วลืมถ่ายค่ะ ก็กินไปบ้างแล้วก็กินก่อนอาหารนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ แค่นี้เองนะคะ วันนี้เราก็ทำน้ำผักผลไม้สูตรง่ายๆค่ะ บางทีก็ใส่เป็นพวกโยเกิร์ตหรือว่านมเปรี้ยวผสมไปด้วยนะคะ รสชาติเนี่ยก็อร่อยไปอีกแบบค่ะ